นอนสวดมนต์เป็นบาปไหม ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าการนอนสวดมนต์กับการนอนฟังธรรมะจนหลับไป เราจะได้บุญไหม หรือว่าจะได้บาป วันนี้เรามีคำตอบ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง ผู้ถาม หลวงพ่อคะ หนูไม่ค่อยมีเวลาทำสมาธิค่ะ หลวงพ่อ คนที่ไม่มีเวลาไม่มีนอกจากขี้เกียจ ผู้ถาม ถ้ากลางวันทำงาน และกลางคืนก็ติดธุระ บางทีนั่งสมาธิลูกก็กวน หลวงพ่อ จะไปนั่งทำไม ให้ลูกมันหลับ เวลานอนสมาธิทำทั้งนั่ง นอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้าม ต้องนั่งเสมอไปใช่ไหม จริงๆแล้วถ้าเรามีสมาธิก่อนหลับสักสองนาที ก็พอใจแล้ว สมาธิไม่ต้องการมาก ที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรว่า สารีบุตตะ ดูก่อน สารีบุตรบุคคลใด มีจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่ง ช่วงขณะจิตหนึ่ง เราขอกล่าวว่า บุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน เห็นไหมก็มัวแต่เอาเรื่องนั่ง เขาว่าอีตอนนอนนั่นแหละ นอนสบาย หัวถึงหมอนปุ๊บ นึกถึงนะโม ตัสสะภะคะวะโต นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และภาวนาพุทโธ หายใจเข้านึกว่า พุทหายใจออกนึกว่า โธ หายใจสองฟืด หลับไปเลยใช้ได้ อย่าลืมนะตอนที่ภาวนาหลับเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะ ว่าถ้าจิตไม่ถึงฌานนี้ มันจะไม่หลับ ถ้าจิตถึงฌานปุ๊บ มันตัดหลับทันที ทีนี้ว่าถ้าภาวนาหรือว่านโมอยู่ ถ้ามันหลับเวลานั้น มันจิตถึงฌาน ขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมง เขาถือว่าส่งฌานนั้นอยู่ระหว่างหลับ ถ้าตายระหว่างนั้น จะไปตามกำลังของฌานทันที เห็นไหม ที่ว่าไม่มีเวลา คนขี้เกียจนะ เวลามันมีใช่ไหม ถ้าให้ดีเวลาตื่นนอนเอาอีกนิด ไม่ต้องลุก ถ้าไม่ปวดอุจจาระปัสสาวะ พอตื่นปั๊บ เอาอีกหน่อย จับลมหายใจ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ สองถึงสามครั้งก็พอแล้ว จิตไม่นึกถึงใคร แค่นี้ใช้ได้ทุกวัน ขอยืนยันว่า ลงนรกไม่ได้ ผู้ถาม แล้วถ้าจะไปนิพพานล่ะคะ หลวงพ่อ ง่ายนิดเดียว แบบนี้ต้องใช้วิปัสสนาญาณช่วย ก่อนนอนปั๊บ นึกว่าเกิดนี่มันเป็นทุกข์ งานทุกอย่างนี่มันเหนื่อย มันเป็นทุกข์ ไอ้การเกิดมีร่างกาย มีทุกข์อย่างนี้ เราไม่ต้องการอีก ขอไปนิพพานชาตินี้ แล้วภาวนาว่า พุทโธ นี่ง่ายนิดเดียว แล้วก็อย่าคิดว่าใช้เวลาเล็กน้อยไม่มีผลนะ ถ้าเวลาป่วย ป่วยมากๆ อาการเครียดจะตาย ถึงจะยังไม่ตายก็ตาม แต่ทำท่าจะตาย อารมณ์นี้ทั้งหมด มันจะรวมตัว และจิตจะเป็น สังขารุเปกขาญาณ จะวางเฉย ถ้าถามว่าตำราไหน อาตมาประสบมาเอง เพราะเคยตายมาหลายครั้ง ชิน ถ้าถึงวาระนั้นมันว่างหมด เฉยเฉยไม่ต้องเอาอะไรไปบังคับมันหรอก มันจะเฉยหมด คนก็เฉย สัตว์ก็เฉย วัตถุธาตุสมบัติเฉยหมด ก็คิดว่าแม้ร่างกายมันจะตาย จะสนใจอะไร มันเฉย มันเฉยจริงๆ แล้วก็มีหลายคนที่มีสภาพแบบนี้นะ และหลายคนมาหายแล้ว ก็มีภาระยุ่ง เขาเลยบอกว่า ไม่น่าหายเลย น่าจะป่วยอยู่เรื่อยๆ แล้วตายไปเลยใช่ไหม ไม่ต้องมาก แค่นี้พอ ดีกว่าคนไปนั่งเป็นนานๆ แต่ตอนที่นั่งหลับตาไม่แน่นะ ภาวนาหรือนินทาใครก็ไม่รู้ ถ้าว่าจะเอากันให้ดีจริงๆ ภาวนาให้หลับจะดีมาก ก็ถือว่าเราเป็นผู้ทรงฌานทุกวัน ถ้าถามว่าภาวนาใช้เวลานานเท่าไหร่ ถ้าพุทธไม่ทันโท หลับยิ่งดีใหญ่ จิตเข้าถึงฌานเร็ว อันนี้เขาต้องการนะ จิตเข้าถึงฌานเร็ว ฉันว่าแล้ว คนที่ไม่มีเวลา คือคนขี้เกียจ ว่าไงมีเวลาเยอะไปใช่ไหม ผู้ถาม หลวงพ่อคะ ถ้าทำแบบหลวงพ่อว่า ก่อนนอน และเวลาตื่นเช้าอย่างเดียวจะได้ไหมคะ หลวงพ่อ ก็เหลือแหล่แล้วจริงๆ แล้วมันเหลือแหล่จริงๆนะคือ จิตเวลานั้นให้มันบริสุทธิ์จริงๆ ใช่ไหม อีกแค่ สองถึงสาม นาที ก็ช่างปะไร และอย่าลืมว่าทุกอย่างที่เราทำได้แล้ว จะรวมตัวไม่ไปไหนนี่ มันรวมเลย เข้าไปสะสมตัวเลย ถ้าเรานั่งครึ่งชั่วโมง ดีไม่ดีสมาธิไม่ได้ สองนาทีละ เมื่อยบ้าง ปวดบ้าง ตอนภาวนาให้หลับนี้ สมัยก่อนที่ยังฝึกอยู่ ที่หลวงพ่อปานท่าน ส่งไปหาอาจารย์ต่างๆ ทุกองค์สอนเหมือนกันหมด บอกว่ามันเป็นวิธีที่ได้กำไรมากที่สุด ภาวนาจนหลับนี่นะ แต่หลับกี่ชั่วโมง เขาถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ และอารมณ์มันจะชิน พอตื่นขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้การทรงสมาธิเป็นฌาน มันมีสามชั้น ฌานหนึ่ง สอง สาม มีสามอย่าง อย่างหยาบ อย่างกลาง อย่างละเอียด เราจะสังเกตได้เวลาตื่น พอตื่นปุ๊บ เต็มที่บังคับให้ภาวนา แสดงว่าขณะที่หลับ เราเข้าถึงฌานหยาบนะ ทีนี้พอตื่นปุ๊บ เราภาวนาเองทันทีเลย โดยไม่ต้องบังคับตื่น รู้สึกตัวเต็มที่นะ อย่างนี้เวลาจะหลับ เข้าถึงฌานอย่างกลาง ถ้าว่าครึ่งหลับครึ่งตื่น มันภาวนาออกมาเลย อันนี้เข้าถึงฌานละเอียด เป็นเครื่องพิสูจน์ ง่ายดีสะดวกดี ได้กำไรมาก สังเกตดูพระที่ได้แล้ว ท่านสอนไม่ยาก ที่ไปเรียนกับท่านละนะ เหมือนกันหมด ถามว่าหลวงพ่อครับ ทำไมสอนไม่ยากเหมือนในตำรา บอกกูไม่ได้ถือตำรามาสอนนี่หว่า กูถือความจริง สมัยก่อนท่านใช้อย่างนี้นะ ตอนยังหนุ่ม กูไม่ถือตำรานี่หว่า ตำราอ่านไม่ออก ตาไม่เห็น สอนความจริง หมายความว่า สอนที่ท่านได้มาแล้ว ท่านทำได้แล้วใช่ไหม ท่านเข้าใจว่าอะไรถูก อะไรมันควร อย่างไหนมีประโยชน์มาก อย่างไหนมีประโยชน์น้อย นั่งเป็นชั่วโมง ไม่ใช่จะมีประโยชน์ทั้งชั่วโมง สังเกตดู เดี๋ยวมึงก็มา กูก็มา แทรกเข้ามาเรื่อย อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์จิต เข้าถึงฌานหรือไม่ถึง อีตอนหลับ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ความรู้ทั้งหมดที่ตถาคตนำมาสอน ไม่ใช่ของใหม่ มันมีแล้วในโลก คือคนนี้มีสมาธิอยู่แล้ว สมาธินี้มีทุกคนนะ ฌานนี้มีทุกคน เพราะคนหลับได้ คนไหนหลับได้คนนั้นมีฌาน ถ้าจิตไม่สงบถึงฌานก็จะไม่หลับ ขณะที่หลับนี้ จิตต้องเข้าถึงฌาน ไอ้คำว่าสมาธิคือตั้งใจ เวลานี้เรากินข้าว หรือว่ากินข้าว นี่ก็เป็นสมาธิ ผู้ถาม หนูอยู่บ้านเปิดเทปธรรมะของหลวงพ่อฟัง แต่เวลาฟังแล้วเผลอหลับไป อย่างนี้จะเกิดประโยชน์หรือเปล่าคะ หลวงพ่อ นอนฟังธรรมะจนหลับ แสดงว่าธรรมะทำให้จิตสงบ แล้วก็เข้าภวังค์ไปเลย ซึ่งจะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ได้ ที่ว่าดี เพราะจิตสงบ ทำให้ร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ที่ว่าไม่ดี เพราะเป็นการสร้างนิสัย ต่อไปพอฟังธรรมะที่ไหน หรือจิตสงบเมื่อใด จะเกิดอาการง่วงได้ง่าย ผู้ถาม ถ้าอย่างนั้นควรทำอย่างไรคะ หลวงพ่อ ธรรมะของพระพุทธเจ้า นั่ง นอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้าม นอนฟังปล่อยให้หลับไปเลยยิ่งดีใหญ่ ฟังเทปไม่ทันจบก็หลับไป เทปก็ว่าไปตามเรื่องตามราว นั่นแหละจิตเป็นฌาน ถ้าฟังแล้วรำคาญ มันจะหลับได้ไหม ถ้าเกิดความเพลิดเพลินจิต จะหลับเรื่อยไป พอถึงฌานปั๊บ ตัดหลับเลย อันนี้ประโยชน์ใหญ่ ผู้ถาม แบบนั้นก็มีประโยชน์อยู่บ้างใช่ไหมคะ หลวงพ่อ การเปิดธรรมะฟังบ่อยๆก่อนนอน จนเผลอหลับไป อย่างน้อยในช่วงแรกของการฟัง เราจะยังได้รับการฟังธรรมะ และได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้าง เป็นการขัดเกลาจิตใจตนเอง ก่อนเข้านอน เสียงสวดมนต์ หรือเสียงการบรรยายธรรมนั้น เป็นทำนองที่ราบเรียบ เป็นช่วงของคลื่นเสียง ที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกสุข สงบ สบาย และช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย เป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกสุข สงบ สบาย จะช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ร่างกายรู้สึกปลอดภัย และได้รับการพักผ่อนเต็มที่ การฟังธรรมเพื่อได้ประโยชน์ที่สุด คือการใช้ความรู้สึกของเรา ไว้ตรงนั้น ไม่ต้องส่งจิตออกภายนอก แม้แต่ส่งหาผู้เทศก็ตาม ให้รู้สึกอยู่กับตัวเราเอง เราตั้งใจไม่ไปคาดหมายหรือปรุงแต่งอะไร เมื่อท่านเทศเรื่องอะไร เราก็จะรับเอาโดยเฉพาะสิ่งที่ท่านแสดงไปเท่านั้น ไม่ต้องไปตีความอะไรมากมาย เพราะในขณะที่ฟัง จิตของเราย่อมได้รับความสงบ และจิตที่สงบจะเกิดความสุขในขณะที่เทศ น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน